ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานสายงานบริหารสถานศึกษา โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง ตำบลไม้กลอน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลไม้กลอน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มีเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนระดับปฐมวัยและประถมศึกษา มีเขตพื้นที่บริการสองหมู่บ้าน คือ บ้านโนนสูงและบ้านโคกกลาง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน นักเรียนจำนวน แปดสิบสาม คน บริหารงานโดยนายจีรพงษ์แข็งแรง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ผลการปฏิบัติงานด้านที่หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง จัดระบบประกันคุณภาพและนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง ได้จัดทำระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ หนึ่งจุดสอง โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ โดยมีการร่วมประชุม จัดทำแผนร่วมกันทุกภาคส่วน ทั้งชุมชน ผู้ปกครอง เพื่อให้ได้แผนที่นำมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ หนึ่งจุดสาม การสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง ได้มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้นโยบาย คนสำราญ งานสำเร็จ โดยถือว่าบุคลากรทุกคนเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน มีความสำคัญทุกคน การทำงานเป็นทีมคือความสุข และความสำเร็จของงานเป็นเป้าหมาย บุคลากรทุกคนมีความรักใคร่สามัคคี นอกจากนี้ โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับชุมชนและหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างยิ่ง โดยได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ จนเป็นที่ประจักษ์ถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง บ้าน วัด โรงเรียน สร้างความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการโรงเรียน ส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากชุมชนเสมอมา ผลการปฏิบัติงานด้านที่สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้เป็นภารกิจที่สำคัญของสถานศึกษา โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง มีการจัดการศึกษา โดยมีการดำเนินการดังนี้ สองจุดหนึ่ง บริหารการพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนโนนสูงโคกกลางได้มีหลักสูตรสถานศึกษาครบทุกกลุ่มสาระ โดยหลักสูตรมีการพัฒนาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย สอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคม สองจุดสอง บริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนโนนสูงโคกกลางได้มีการจัดการเรียนรู้เริ่มต้นจากหลักสูตรสถานศึกษานำสู่กระบวนการเรียนรู้ในชั้นเรียนและนอกห้องเรียน มีการสอนที่หลากหลาย มีการใช้สื่อและนวัตกรรมในการสอน ตลอดจนนิเทศติดตามของผู้บริหารอย่างเป็นระบบ สองจุดสาม จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนแบบกัลยาณมิตรอย่างสม่ำเสมอ และนำผลการนิเทศมาปรับปรุง พัฒนาในการจัดการเรียนการสอนให้ดีขึ้น สองจุดสี่ จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง จัดการวัดผลประเมินผลอย่างเป็นระบบ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการวัดผลประเมินผลของผู้เรียน และนำผลการประเมินไปพัฒนาผู้เรียนในการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น สองจุดห้า บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง มีการจัดระบบการบริหารจัดการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ ให้นักเรียนสามารถเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีได้ตามความต้องการของผู้เรียน ผลการปฏิบัติงานด้านที่สาม ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง บริหารจัดการงบประมาณการเงินและทรัพย์สิน โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง บริหารงานงบประมาณด้วยความโปร่งใส ตามระเบียบของทางราชการ มีการใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารงบประมาณการเงินและพัสดุ ตามระเบียบของทางราชการ สามจุดสอง บริหารงานและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง มีการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ทั้งทางด้านคุณธรรม จริยธรรม และความรู้ความสามารถ สนับสนุนครูเข้าร่วมอบรมตามความสนใจ และนำความรู้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมทั้งการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน เพื่อให้บุคลากรมีกำลังใจในการปฏิบัติงาน สามจุดสาม บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง มีการบริหารจัดการสถานที่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาด น่าอยู่ น่าเรียนรู้ สามจุดสี่ บริหารกิจการนักเรียนและระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนโนนสูงโคกกลางได้ดำเนินบริหารงานกิจการนักเรียน และจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน เป็นภารกิจหลัก ตามนโยบายผู้บริหารสถานศึกษา ที่เน้นการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านสุขภาพ ด้านการเรียน ด้านสภาพแวดล้อม ชุมชน และสังคม ตลอดจนความเป็นอยู่ของนักเรียน มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลของนักเรียนได้อย่างถูกต้อง นำข้อมูลที่ได้มาคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ตลอดจนป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียน และมีการส่งต่อภายนอก ผลการปฏิบัติงานด้านที่ สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สี่จุดหนึ่ง วางแผนการพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคล ผู้บริหารมีการพัฒนาตนเองและเข้าร่วมการอบรมอย่างต่อเนื่อง สี่จุดสอง ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และวิชาชีพ มีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมที่ช่วยให้บุคลากรทุกคนเกิดความตระหนักในด้านคุณธรรมจริยธรรม เช่น โรงเรียนสีขาว โรงเรียนดีไม่มีอบายมุข ครูดีไม่มีอบายมุข โรงเรียนคุณธรรม โดยมีพื้นฐานแนวคิดที่ว่า ครูดีเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน สี่จุดสาม เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการดำเนินการตามกระบวนการ พี แอล ซี ของครูและผู้บริหาร ทั้งในโรงเรียนเดียวกันและโรงเรียนอื่น เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาวิชาชีพ และส่งผลที่ดีต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ผลการปฏิบัติงานด้านที่ ห้า งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง ได้บริหารจัดการโรงเรียนให้สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ และนโยบายผู้อำนวยการสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ เน้นการอ่านออกเขียนได้ โดยพัฒนานักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้ความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยโรงเรียนโนนสูงโคกกลาง มีผลการประเมินการอ่านออกเขียนได้ตามระดับชั้น นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ในระดับดี สอง โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง ได้ดำเนินการโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยครูและผู้บริหารได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลของนักเรียนกับผู้ปกครองโดยตรง ส่งผลให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข มีภูมิคุ้มกันที่ดี สาม กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ของสถานศึกษา โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อให้สถานศึกษามีความปลอดภัย น่าอยู่ น่าเรียนรู้ และมีความสุขในการเรียน สี่ โครงการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง ได้มีการบริหารจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยมีการจัดการเรียนการสอนในสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ ดี แอล ที วี นักเรียนสามารถเรียนรู้ที่บ้าน โดยครูส่งใบงานให้กับนักเรียนถึงบ้าน สอง เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนตามปกติ เน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัย มีการคัดกรองนักเรียนทุกวัน มีการจัดระบบป้องกันที่ดีภายใต้การสนับสนุนจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน ห้า โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง ได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาขึ้น ทั้งในด้านคุณธรรม จริยธรรมของครูและนักเรียน จนเป็นที่ยอมรับ และได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับ สี่ ดาว หก โครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง ได้มีการดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน โดยมีการจัดการอย่างเป็นระบบ ได้รับงบประมาณในการจัดทำกิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งเป็นต้นทุนที่สามารถหล่อเลี้ยงโครงการอาหารกลางวันได้เป็นอย่างดี นักเรียนมีความรับผิดชอบ รู้จักความเสียสละ รู้จักการแบ่งเวลา อีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนได้เป็นอย่างดี
จากการบริหารจัดการโดยนายจีรพงษ์แข็งแรง ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงโคกกลาง มีผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับทองอันดับสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ สอง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่สองติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สาม รางวัลโรงเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สี่ รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้า รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับสี่ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนโนนสูงโคกกลาง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผล การปฏิบัติงานสายงานบริหารสถานศึกษาอย่างสูงยิ่ง